บ่งเป็นสองที่
อืม
จุดนักท่องเที่ยว จุดไม่นักท่องเที่ยวนะ
อืม
ป๋าต้องฟังให้เข้าใจนะจุดนักท่องเที่ยว จุดปราบปราม ถ้าจุดไหนอยู่ที่ท่องเที่ยวเราก็แบ่งกำลังให้ดูนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวบริการให้แนะนำให้เข้าใจ
คำถาม อย่างผมมาตรงเนี้ยจัดอยู่ในเกณฑ์ของนักท่องเที่ยวไหมหรือยังไง
ใช่ครับใช่ครับนักท่องเที่ยว
อ๋อ
ถ้านักท่องเที่ยวมาอย่างผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมก็ต้องบอกน้องๆพี่ๆ
อืม
พ่อแม่ป้าลุงหรือตา ที่จริงน้ำจะไม่ขุ่นนะครับน้ำจะใสใสใสสะอาดแล้วมาก เราจะมองเห็นทิวทัศน์เห็น
ก็แปลว่าหน้าร้อนหน้าแล้ง
ปลา ครับ
มันมีน้ำขาดไหม
ขาดอยู่ครับมันจะเหลือแค่เป็นแอ่ง
ขาด เป็นแอ่งไอแอ่งน้ำที่ว่านั้นคือใสหรือขุ่น
ครับผม ใสครับที่เราอยู่ใสมาก
ใสมาก เอาล่ะทีนี้มาถึงน้ำขุ่นเชิญฮะ
ที่น้ำขุ่นน้ำมันเปลี่ยนสีแล้ว
เออ
น้ำมันเปลี่ยนสี มันบอกเราแล้วภูมิประเทศบอกว่า คือบอกว่าไง น้ำมันพูดไม่ได้หรอก
อืม
ภูมิประเทศบอกว่า น้ำในดงมันพร้อมที่จะมาแล้ว
เออ
พร้อมที่จะมาเราต้องแนะนำนักท่องเที่ยว หรือว่าพี่ๆน้องๆให้เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันจะมาค่อยมาแรงเกิดมันมาแรงอ่ะ
อืม
เพราะเราต้องเตือนไว้ก่อน
อืม
น้ำเปลี่ยนสีภูมิประเทศมันเปลี่ยนมดก็ไม่ไต่แล้ว
เอาล่ะคำถามมีว่าสมมติว่าเรากำลังคุยกันอยู่เวลาเนี้ยฮะถ้าน้ำซัดมาเต็มๆเนี่ย
เราก็ต้องวิ่งครับ
จะรอดไหมเนี่ย
วิ่งวิ่งเพราะว่า เราไม่ได้อยู่จุดข้างล่าง
เออ
อาจหนึ่งอาจจะบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆเพราะว่า เราอยู่จุดที่พร้อมแล้วพร้อมที่เราจะไป
อยู่จุดนี้ละอยู่จุดนี้ไม่รอดอะเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
ถ้ามีต้นไม้คว้าก็คว้าไว้ก่อนแหละ
คั่วไม่ทันครับ
เออ
มันแรง
ว้าว
หลาดูกอไผ่เด้
อืม อืมอืม เอากอไผ่
พวกเถาวันน่ะมันเอามาน่ะ
น้ำออกมา
มันไม่ใช่ลงมาอย่างนี้นะครับมันพุ่งมาถึงขนาดนี้แล้วนะ
กระโจนเลย
ครับเพราะว่ามันเป็นจุดยืนของมันฟ้าไงของอุทยาน
อ๋อโอเคเข้าใจเรื่องของน้ำหนักเรื่องของน้ำผมจะรู้พอเวลาปริมาณมายิ่งมาแล้วนะ
ลึกนะลึกนะ ใช่ครับใช่ใช่มันจะขาวเลยบ่ม
ยิ่งกระโดดไกล
บ่มบ่มเลย
อืม
ถ้าพูดกันแค่นี้นี่ยินหรอกต้องทำภาษาใบ้
อืมเอาเป็นว่า
น่ะเห็นไหมเห็นเริ่มมาอีกแล้ว
ไอ้ที่ น้ำหยดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็โยกเดี๋ยวมันก็แรงเห็นไหมใช่ไหม
น้ำหยดที่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
มันไม่หยดครับน้ำในดงมันจะมาเลย มันเปลี่ยนสีแล้ว
โอเคเริ่มเปลี่ยนสี
ครับ
เริ่มเปลี่ยนสีก็แปลว่า
ข้าง ในมีฝนตกแรง
หลังม่านตัวนี้ไปเนี่ยนะมีฝนตกแรง
ใช่ครับ ใช่
มีรายการรายงานทางด้าน
วิทยุสื่อการสื่อสาร
เหรอ
ครับ
แรงแค่ไหนเพียงใด
แล้ว สำหรับเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจไปปราบปรามในดงทั้งพวกล่าสัตว์ ทั้งพวกการกระทำความผิด เราจะวิทยุให้กันทุกวัน
อืม
รายงาน
เป็นเครือข่าย
ใช่ส่งเข้าหน่วยนู่นหน่วยนี่เข้าเครือข่าย
ตอนนี้เขาเริ่มสื่อสารมาว่าฝนตกเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้
ฝน ใช่ ตกเมื่อคืนนี้ครับ
ที่แรงๆนะ
ใช่ใช่
อ๋อ เออ เออฟังก่อนนะคำถามนะ
การกระทำผิดก็ไม่มี
คำถาม อันนี้มันเดือนเมษานะวันที่24เมษายนวันอาทิตย์ที่24เมษายน
ครับ ครับ
2565 คำถามมีว่าฐานะที่อยู่ที่นี่มานานหลายปีเนี่ยนะฮะ มันเคยมีฝนตกแบบนี้ไหมในเดือนเมษายนครับ
ว่า มันนานๆปีนะถึงตก แต่อย่างปีกายปีที่ผ่านมานะปีกายปีก่อนนี่เมษาไม่ตก
อืม
เมษาจะไม่ตก
อืม ก็แปลว่าปีนี้เมษาฝนตกเนาะ
มัน 5-6 ปีถึงจะตกทีหนึ่งเมษานะ
เอาเป็นว่า เพิ่
รอบวัฏจักร
งมาเมษาปีนี้ตกหนักนะ
ครับครับ
ถอยแล้วมีทีนึงเดือนมีนามีฝนตกไหมครับ
เดือนมีนา จะปลายเดือนตกครั้งหนึ่งแต่ไม่แรง
โอเคแล้วกุมภามีไหมครับ
ไม่มีครับ
มกรามีไหมครับกลางเดือนปลายเดือน
โอ้โหมี ช่วงที่ย่วงจะเข้าหนาว ก็จะตกมันจะตกไล่ไงตกไล่
เอาละ วันที่ฝนตกมกรานะ
ไม่ ครับ
ประมาณวันที่20ขึ้นมานี่ประมาณนั้นปลายเดือนมกราเนาะ
ครับปลายเดือนมันจะชอบตกที่ปลายเดือน
เอาฟัง ฝนตกนะวันนั้นอ่ะมันมีหนาวไหมที่นี่
หนาวครับ
หนาวมากหนาวน้อย
ถ้าอยู่มกรา ถ้าช่วงจะเข้าปีใหม่เนาะ โคตรหนาว
โคตรหนาวเลย
โคตรของความหนาวเลยนะผมบอกตรงๆครับครับ
ก่อนจะเข้าปีใหม่นะโคตรหนาวเลยเดือนธันวาเนาะ
หนาวครับ
โอเค
แล้วทีนี้หมอกก็จะขึ้น พวกหมอกที่บ้านพักอ่ะมันจะขึ้นขาวกุ๊ก
เหรอ
ครับ
หมอกขึ้นขาวโคะโคะฟังให้ดี
ใช่ใช่
คำถาม ฟังให้ดีนะ มันไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเลยใช่ไหมเพราะว่าหมอกมันคลุคลั่งเหลือเกิน
ใช่ใช่มันขาวคุ
ก็แปลว่าปีนี้ตั้งแต่มกรามาแล้วก็มาแต่ปลายธันวาเนาะมันเห็นได้ชัดว่างั้นแต่เนาะ
ครับผมไอ้หมอกเนี่ย ที่ทะเลหมอกเนี่ยมันจะขึ้นทุกปี
อ่า
ธรรมชาติของมัน
อืม
ไม่ว่าอยู่จุดไหน เพราะว่าเราอยู่จุดที่สูง แล้วทีนี้ฝนตกลงมาใส่หินหินมันก็ทำ
อืม
ให้ความร้อนพุ่งขึ้นมา
อืม อืม
จับตัว
อืม
เนี่ยเราอยู่จุดที่สูงแล้วนะเนี่ย
แล้วก็เลยกลายเป็นหมอกไปเลยเนาะ
มองดูยอด ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็แปลว่าไอ้ที่มันร้อนๆหลังคาภูเขาเนี่ย ถ้ามันร้อนนะก็ยิ่งดีทั้งนั้นนะเวลาฝนตกมามัน
ใช่ครับใช่ครับยิ่งร้อนยิ่งดีเพราะว่าฝนมันจะตกใส่หินหินมันก็จะระบาย ตัวของมัน ขึ้นมาเป็น ทะเลหมอกนะเป็นหมอกเป็น
อ๋อ
เราจะมองเห็นขาว
โอ้โหอยากจะไปอยู่ในท่ามกลางตรงนี้จังเลย ลุงหงอกไม่เคย เจอบรรยากาศอย่างนี้นะฮะ
ถ้าป๋าอยู่อีกคืนหนึ่งนะ
ครับ
ต้องดูที่หลังบ้าน
อืม
แล้วก็เดินลงไปหน่อย
อืม
มันจะ ตอนเช้าๆมันจะเห็นมันจะขึ้นครับผมขาวคุ
เห็นหมอก อืม
นี่มองเลยเราอยู่จุดสูงนะเนี่ย
ครับผม
ไม่ได้ดูอุณหภูมิระดับว่าสูงจากน้ำทะเลกี่ฟุต
โอเคเข้าใจแล้วสูง เอาเป็นว่าผมมองด้วยสายตาผมก็มองเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรชนสายตาเลยยกเว้นยอดไผ่เล็กๆน้อยๆเนี่ย
ใช่ใช่
โอเคเป็นที่สูงมากแล้ว
ใช่ใช่ครับป๋าใช่ครับ
ก็ดี
ศักดิ์สิทธิ์นะนี่
มองยังไงว่าศักดิ์สิทธิ์ครับ
มันรู้ใน
ป๋าช่วยอธิบายหนูเป็นคนเด็กรุ่นใหม่เด็กจะไม่รู้กันนะช่วยอธิบายชัดๆหน่อย
รู้ใน ไม่อันนี้เรามันอยู่ส่วนตัวคน
อ๋อ
อยู่ในเส้นของคน เขามาทำศาลนะคนที่เขามาทำศาลนะเขาหม้อถูก ลอตเตอรี่เลยนะ ศาลที่บ้านพักอ่ะ ไม่ธรรมดาอ่ะป๋าก็จะพูดแค่นี้แหละ มันพูดมากก็ไม่ดี
หมดหรือยังลุงหงอกอะ
เอาละ
เอาแค่นี้
เข้าใจตรงกันนะทีนี้อย่าเพิ่งไป ที่ลุงมาทำเนี่ยนะ
ครับ
ลุงงอกเนี่ย
ว่า
ปฏิบัติการทำให้ฝนธรรมชาติมันตก
อ๋อ
ทำมาตั้งแต่วันที่22 มกรา
น้ำตาผมขอดู
ที่ผ่านมาเนี่ยครับอย่าเพิ่งดู วันนั้นทำที่เขาวงพระจันทร์ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
โอ้ลพบุรีผมก็อยู่
นั่น เอาเป็นว่านั่นคือทำแล้วก็ฝนก็ตก นะแต่มันไม่ตกมาก ฟังหน่อยนะฮะ และต่อมาก็ไปทำฝนอีกทีนึงนู่น ไปเชียงใหม่ นะไปยอดดอยอินทนนท์ วันนั้นดูมันจะตรงกับวันที่22 มีนาหรือเปล่า
ครับ
ประมาณนั้นนะครับจำไม่ได้22 มีนา
ครับ
ฝนตกหึมเลยฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าลงฟ้าสารพัด108เลยนะครับ
เมื่อวานนี้พึมพำพึมพำ
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป มันจะมาถึงเมื่อวานนี่แหละ โอเคนะ
ครับ
มันก็ตกมาเรื่อย
พยาธิเขาพยาธิ
เสียงต่างๆนะที่มันมาคนไหนที่มีหูที่ดีนะฮะ
ใช่
ก็จะได้ซึมซับกับธรรมชาติ
ใช่
ย้ำใครก็ตามที่มีประสาทหูที่ดี ก็พอจะเริ่มรู้ว่าการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของ
เห็นไหมหนูเริ่มแรง
สิ่งแวดล้อม
เริ่มแรงแล้ว
น้ำใช่ไหม น้ำเริ่มมาใช่ไหมฮะ
ครับ เริ่มแล้ว
ที่บอกว่าฝนตกเมื่อวานเมื่อคืนเอาล่ะกลับมาถึง
ตกในดง
เมื่อวานเนี้ย
เมื่อวานนี้ก็ตก
เมื่อวานนี้ไม่ใช่ผมฝั่งผม กำลังเล่าฝั่งผมให้ฟังผมกำลังมาทำให้ฝนตกฝนธรรมชาติตกอยู่นะครับจะเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อวานนี้ผมก็อยู่ที่นู่นอ่ะ อยู่ที่เขาแผงม้าวัวกระทิงวัวกระทิง
ครับครับ
จากนั้นมันก็ในเคาะเป้งๆอย่างนี้ตลอดเวลาแหละ เมื่อวานนี้ประมาณสักบ่ายโมงได้ตรงนั้นนะครับ บ่ายสองได้ตรงนั้น จากนั้นก็ถอยหลังกลับมาผาอะไร
หาเก็บตะวันเลย
ผาเก็บตะวันผมก็เลยเปลี่ยนชื่อซะเลย
ที่ผา
ผาตะวันลับฟ้า มันไม่จะเก็บได้ไงมัน ตะวันมันก็หายไปหลังเขาอ่ะ
ใช่
โอเคนะ นั่นแหละ ผมทำนั้นฝนตกเลยนะตกปืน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 เลยแหละครับแต่ไม่ถึงขั้นกับกลางร่มแต่ก็กลางแค่
ใช่ใช่
ไอ้เครื่องมือแต่ตัวผมไม่กลางเวลาร่ม
ให้เรารู้ว่ามันตก
เอาว่าฝนตกกันแล้วกันเพราะฉะนั้น เมื่อเย็นที่ผ่านมาประมาณสัก6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มยังเคาะอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ผาตะวันเพราะฉะนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกแรงที่ว่าเมื่อกี้เนี้ย
ครับครับใช่ ทีนี้เมื่อวานนี้ก่อนป๋าจะมามันลงอยู่ลงนิดเดียวมันก็หยุด
ก็อยู่ในบรรยากาศที่
ช่วงหัวค่ำ
หัวค่ำใช่ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งนี่นะ
ใช่ใช่ผมออกเวรละผมออกเวรออกมาออกด่านมา
พูดเรื่องเขาพญาติด้วยเขาพยาธิ
แล้วฝนลงแล้วก็ป๋าก็เข้ามากัน
วัดเขาพยาธิลุงก็ไป ชัยภูมิ
อ๋อ ลืมอีกอันหนึ่งนะฮะที่ทำฝนนะฮะ มีที่เขาพระธาตุอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิด้วย
ครับ
แล้วเจดีย์
อ๋อ
พระธาตุที่ชัยภูมิสามสี่ตรงนี้เดี๋ยวนึกก่อน
เจ้าพ่อพญาแล
เจ้าพ่อพญาแลหนึ่ง สองพญาแลเจ้าธาตุสามเชียงใหม่สี่ที่นี่